เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโอ hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่อง TONMAI STUDIO เองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละคร ห้า ดาวตามปกเลยครับทุกคน พ่อหนุ่มเมียเยอะนะฮะ อุซุยเทนเกนของเรานั่นเองเนาะ นี่ครับ เอ่อ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ อยู่ไหนวะ โอเค อ่า อยู่นี่ครับทุกคนครับ อุซุยนี่เลย ชื่อในเกมมันมีชื่อว่าอะไรอะ tengun uzi เหรอ อูซี อูซี อูซี่เหรอ อูซี่หรือเปล่าอันนี้ใช่ปะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถหาได้จากตู้สุ่มนะครับ ตู้ห้าดาวเนาะ นี่เลย แล้วก็ตัวละครตัวนี้มี costume ให้ใส่ด้วยนะครับ costume ของอุซุยเนี่ยนะครับ คือเราสามารถหาได้จากด่านห้าเนาะทุกคน นี่ครับ ด่านห้าอันนี้เลย นี่ไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็แล้วแต่เนี่ย เวลาเราลงนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะ drop เนาะ มาครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูความสามารถของอุซุยกันดีกว่านะฮะ ไปเลย โอเคฮะทุกคนครับ มาแล้ว ความสามารถของอุซุยเทนเงนเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่ามันจะเริ่มเหวี่ยงดาบนะครับ เพื่อทำการสร้างเกราะให้กับตัวมันเองเนาะ เราจะได้เกราะมาเนี่ยเป็นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอ่อเกราะตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่สอง turn นะทุกคน นี่ครับ ผมใช้ไปแล้วหนึ่ง turn นี่ครับ แล้วก็ฟันอีกทีหนึ่งปั๊บ ปั๊บ อ่า พอเราใช้ครบสอง turn ปุ๊บ มันจะทำการยืนนิ่งหนึ่ง turn นะฮะ เออ มันก็เป็นจุดอ่อนของอุซุยเลยนะครับ นี่ แล้วมันก็จะกลับมาเหวี่ยงดาบเหมือนเดิมเนาะทุกคนครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็การโจมตีของอุซุยนะครับ มันจะทำการโจมตีจากแถวหน้าเนี่ยทะลุไปแถวหลังเนาะ ออร่าที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือ costume นะครับ ถ้าเป็น costume มันจะเป็นสีม่วง แต่ถ้ามันเป็นสีเหลืองเนี่ยคือเราไม่ได้ใส่ costume นะครับ ไอออร่ารอบๆอ่ะ ประมาณนี้เนาะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะกด ulti ของอุซุยให้ดูครับทุกคน ulti ของอุซุยเนี่ยมันจะทำการระเบิดบริเวณรอบๆนะครับ นี่ครับ ตูมประมาณนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าอยู่หกตัวเนี่ย น่าจะโดนสักประมาณ สามถึงสี่ ตัวได้นะครับ อ่า แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเรากด ulti แล้ว เราเนี่ยนะครับก็จะได้ buff การโจมตีเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่เห็นปะอ่าจำนวนกี่ฮิตไม่รู้นะครับ นับไม่ทัน โอเค พอเราได้ buff การโจมตีมาเนี่ย จะทำให้เกจความโกรธเราเร็วขึ้นครับทุกคน เดี๋ยวดูนะมันแบบตีแป๊บเดียวอะเกจความโกรธเกือบเต็มแล้วอะ นี่ครับ รอแป๊บหนึ่งเนาะ อ่ะ น่าจะเป็น turn เราแล้วครับ ฟันครับปึ๊บ เห็นปะจะเต็มแล้วโดนยิงอีกทีสองทีก็ อ่า น่าจะเต็มแล้วนะครับ โล่ของเราเนี่ยที่ได้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนามากนะทุกคน เห็นปะมอนมาต่อยเราเข้าแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ โอเค ผมกด ulti เลยแล้วกันเนาะ เนี่ย พอเรามี buff การโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเรากดการโจมตีซ้ำนะครับ นี่ เห็นปะมันก็จะเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นไง ตีแรงอยู่แล้ว ตีแรงกว่าเดิมอีกเนาะ เออ นี่ครับทุกคนครับ เดี๋ยวดูมันตีนะ ตีแรงมากครับ ฟันทีหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้เลย อีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ เออ ผมไม่แน่ใจอะว่ากด ulti ครั้งที่สามเนี่ย มันจะเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องลองเนาะ โอเคครับ น่าจะเป็น turn เราแล้วเนาะ จัดเลยครับ อูซุย เป้งเข้าไป อ่า หายไปสองครับ แล้วเดี๋ยวผมทุบ ไอตัวกลางไม่น่าโดนครับทุกคนครับ ตูม อ่า จริงด้วยครับ ตัวกลางไม่โดน แต่ว่าการโจมตีเราเห็นเห็นกันแล้วนะครับ ว่ามันเพิ่มได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดแล้วเนาะ นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้เลยครับ โอเค ต่อไปเนี่ย เรามาพูดถึงจุดเด่นจุดด้อยของอูซุยกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าลงโหมดไหนดี ลงโหมดไหนไม่ดีเนาะ พี วี พี Story Infinity ครับ เรื่องวันที่ Story Story ผมมองว่าอูซุยเป็นตัวละครที่พอใช้ได้ครับ เพราะว่าเราลง Story อ่ะ เราเน้นจบเร็วเนาะ อูซุยมันช้าครับ เห็นปะ กว่าจะแบบนั่นนู่นนี่นะฮะ ช้ามาก แต่ก็เล่นได้ครับ เออผมมองว่ามันพอเล่นได้แหละ ต่อไปนะก็เป็น Infinity นะครับ Infinity สำหรับอูซุยผมก็มองว่ามันก็พอเล่นได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันก็ช้าแหละ เออ เนี่ยกว่ามันจะเหวี่ยงโล่กว่าจะอะไรเงี้ยนะครับ อืม มันช้า แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับ ถ้าถามว่าโหดอันไหนสุดนะ สำหรับผมผมมองว่าอูซุย พี วี พี ดีที่สุดนะครับ ในสามโหมดนี้เนาะ พี วี พี ดีสุดแล้วครับ คือ ulti ทีนึงนี่แบบศัตรูหน้าสั่นแน่นอนครับ ทุกคนการันตีได้เลย อ่า นี่ครับทุกคนครับ wave ที่สิบแล้วมีหกช่องใช่ไหม เดี๋ยวผมจะกด ulti ให้ดูครับ ฟันเลยครับ เหวี่ยงดาบแล้ว ตูม แถวหน้าหายหมดครับ แถวกลางอีกหนึ่ง เหลือแถวข้างๆไว้เนาะ ประมาณนี้ อันนี้คือผมจัดไว้ตรงกลางเนาะ มันก็เลยแบบฟันประมาณนี้นะครับ โอเค จบเรียบร้อย คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาอูซุยเวลสิบเอ็ดของผมเนี่ยแหละไปลอง พี วี พี ให้ทุกคนดูนะครับ จะได้รู้ว่าอูซุยมันโหดหรือไม่โหดเนาะ มาฮะทุกคนครับ และแล้วเนี่ยผมก็ถ้วย แปดพัน เนาะ โอ้ พี วี พี อยู่ใน rank สูงเลยนะครับ อุซุยเลเวลสิบเอ็ดก็ตึงได้นะทุกคน แต่ว่าจะตึงไม่เท่าเลเวลยี่สิบนะครับ แล้วจังหวะนี้แซนเปิดเข้าไปครับ โอ้โหแซนเขาสวนกลับมาเหมือนกันครับ แล้วยังไงดีโบลี่ป่าเข้ามาครับ โอ้โหเลงโงคุบอกยังสบายอยู่แล้ว โอ้โหจังหวะนี้ครับลำดาบไปแล้วอุซุยของผมแล้วล่วงไปแล้วครับชิโนบุของเขาแล้วเอสคานอร์ผมปาดหนึ่งปาดสองครับ แล้วจังหวะนี้โทโดต่อยเข้าไปแต่ต่อยไม่เข้านะครับ ไปเจอโล่ของแซนเข้าและเอสคานอร์เขาสวนกลับมาโทโดต่อยนี่โทโดวัดกับโทโดนะครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ ทีมเขาก็ buff อ่า buff damage เข้าไปแล้วนะครับ แล้วจังหวะนี้โอ้โหสับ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 เอสคานอร์ไม่เข้าเลยครับโอ้โหเอสคานอร์นี่ถึกจัดจัดครับ แล้วเลงโงคุก็ใกล้จะแตกแล้วแล้วโดนโบลี่ปาดเข้ามาแตกหรือเปล่า ไม่แตกครับ แล้วอุซุยผมฟันถ่องทีโอ้โห ไม่กระดิกเลยนะครับ แล้วอุซุยผมกลับไปลำต่อเลงโงคุฟาดเข้ามาเลงโงคุ ulti ครับ จังหวะนี้หมดทีมหรือเปล่าครับ หายไปกี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่โอ้โหเหลือโบลี่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะทุกคนครับ โอ้ชนะเพราะเลงโงคุตัวเดียวเลยนะฮะตัวนี้นี่การันตีความโหดจริงๆอุซุยผมไม่ได้โชว์งานเลยเนาะ เรียบร้อยครับปิดเกมโอ้โหจบไปแล้วนะครับหนึ่งแมตช์เนาะ โดยความรวดเร็วนะครับเดี๋ยวเอาใหม่เนาะเอาใหม่เอาใหม่ละกันนะทุกคนอุซุยผมยังไม่ได้โชว์สักเท่าไหร่เลยนะครับ และแล้วเราก็มาต่อเนื่องด้วยแมตช์ที่สองนะครับทุกคนครับเจอทีมพี่ล่องหนซะด้วย เป็นไงบ้างครับเจอทีมแบบไหนเรามาลุ้นกันโอ้ทีมนี้ปีศาจอยู่ครับและจังหวะนี้แซนเปิดเข้าไปครับ ยังไงต่อดีโอ้โหอุซุยผมลำแล้วครับอุซุยผมลำแล้วอือหือเลงโงคุปาดพุก้าโลไปแล้วเอสคานอร์ก็ปาดเหมือนกันนะฮะจังหวะนี้โทโดวัดกับโทโดไปเลยครับแล้วยังไงครับข้างล่างสับรัวๆครับข้างล่างสับรัวๆโอ้โหโกโจโกโจโอ้โหผมก็แตกเลยนะจังหวะเมื่อกี้แล้วยังไงครับอืม stun เลนโงไปก่อนเลยครับจังหวะนี้โอ้โหสบายแล้วครับ stun เลนโงได้แล้วกิวกาแมสแจกเกะเข้ามาครับโอ้โหฟันครับโทโดอุ้ยไม่ใช่โทโดครับอูซุยโทษทีครับแล้วโทโดตบสลับตำแหน่งกลับไปครับจังหวะนี้ยังไงต่อดีฮะใครเป็นคนเปิดโอ้โหพุก้าโลลดโล่ผมกลับมานะฮะแล้วเจอโล่อมตะของโกโจเข้าไปฟันไม่เข้าแล้วเลนโงยังไงครับแจก damage ได้หรือเปล่าครับเลนโงเก็บหมดไหมเลนโงจังหวะนี้ครับตูมเข้าไปครับหายไปหนึ่งนะฮะโทโดก็เกือบแตกแต่ไม่แตกโทโดตบสลับตำแหน่งอีกแล้วครับจังหวะนี้แล้วยังไงครับโทโดวัดกับแซนต่อยไม่เข้านะครับเจอโล่อมตะของแซนแล้วโทโดซัดเอสคานอเข้ามานะครับโอ้โหอูซุยผมไม่โชว์งานเลยอูซุยผม speed น้อยเกินไปนะทุกคน <laughs> อูอูซุย speed น้อยจัดๆแล้วจังหวะนี้ป่าได้หรือเปล่าครับ ulti นะ ulti โชว์หน่อยดอกหนึ่ง ulti โชว์ดอกหนึ่งโห ulti ได้ไหมเนี่ยแล้ว ulti ใส่แซน ulti ใส่แซนจะไปเหลืออะไรล่ะครับแซนโล่อมตะ โอ้แล้วเลงโงปาดเข้าไปครับไม่เหลือ เรียบร้อยครับการันตี win อุซุยเก่งนะทุกคนครับแต่ว่าอุซุยผมเนี่ย speed มันน้อยแค่นั้นเองครับทุกคนครับไอ้ระเบิดของมันเนี่ยแรงมากครับแต่ทีนี้เนี่ยคือทีมเขาตายหมดแล้วไง <laughs> อดเลยครับ โอเคฮะทุกคนครับเป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิวอุซุยเนาะอุซุยเนี่ยเป็นตัวละครที่ พี วี พี ดีมากๆเลยนะครับแค่มันเนี่ยต้องการเลเวลยี่สิบนะถ้าสมมุติว่ามันเลเวลยี่สิบเนี่ยเราจะสามารถรีดประสิทธิภาพออกมาได้แบบมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะฮะทุกคน คือเลเวลมันแค่สิบเอ็ดเองอะมันก็เลยแบบดูเหมือนไม่ค่อยโหดนะแต่ถ้าเป็นเลเวลยี่สิบเนี่ยผมบอกเลยครับเจออุซุยนี่โคตรน่ากลัว โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะทุกคนครับสำหรับอุซุยเนาะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
It's Construct Productions. Hey.